สวัสดีปีใหม่ทุกท่านสำหรับคนที่กำลังดู premvlog ของเราในวันนี้นะครับ คลิปนี้เป็น Extra ส่งท้ายปีนั่นเอง คลิปนี้น่าจะออกมาประมาณวันที่ สามสิบไม่ก็สามสิบเอ็ดนะแล้วแต่คนตัดนะ คนตัดตัดเมื่อไหร่ก็ตามนั้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชัยภูมินะครับ อย่างที่เราทราบกัน เรามีปรากฏการณ์เรื่องของโควิดระลอกสองเนาะ ก็ปีใหม่ปีนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคน safety first นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แต่ว่าเมื่อคุณอยู่ข้างนอก เวลาคุณออกไปในสถานที่ต่างๆ ข้างนอกนะครับ อย่าลืมใส่แมส หรือถ้าเกิดคุณมี face shield คุณก็ใส่ face shield นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน safety first นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม อย่าลืมบันทึกไทม์ไลน์ของคุณไว้ด้วยนะครับ ว่าคุณไปที่ไหนมาบ้างในรอบ หนึ่ง วันที่ผ่านมา ไปไม่ได้ทำย้อนหลัง track back กลับไปด้วย ก็น่าจะดีเช่นเดียวกันครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ premvlog ของเราก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับ แต่ว่าเทปแรกของเราจะเริ่มต้นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุ้นๆเนาะเหมือนเป็นวันอะไรสักอย่างนึง เราติดตามกันดูนะครับ ส่วน Eat as Prem premvlog Podcast และ premvlog Extra ยังคงมีอยู่ครับ แต่เราขออนุญาตพักทั้งหมดนี้กันไปก่อนนะครับ เพราะว่าร่างกายผมไม่ไหวแล้ว ก็ต้องการพักผ่อน เติมเชื้อไฟบางอย่างด้วย เพราะใช้มาทั้งปีแล้วเหนื่อยมากๆนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะเบรกกิจกรรมพวกนี้ทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ก็หวังว่าหลายๆท่านนั้นจะเดินทางกลับบ้าน หรือถ้าอยู่ในบ้านก็ stay safe นะครับ หวังว่าทุกท่านจะสุขภาพดีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่คือเป็น vlog ของเราชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วย จะเป็นพระกรุณาสุดซึ้งเลยทีเดียว พบกันใหม่ ในปีหน้าครับ เปรมวีล็อก สวัสดี